ละทิ้งความเป็นมนุษย์ ยังก็กล้ำกลืนฝืนทนต่อไป จำนนกับความพ่ายแพ้ ก็แกมันคนน่าสมเพช
ไม่ใช่ว่ากลัวไอ้คนที่หักหลังแต่ฉันไม่มีพลังจะไปเอาคืนโปรดเป็นสถานการณ์ตอนนี้เลยได้ไหมบอกฉันมาทีว่าฉันควรทำยังไง
I see the gleaming light lead me through this night from deep in fear. I run with hope then fall down into my deep in fears again. ละทิ้งความเป็นมนุษย์
ไม่ฉันไม่ทำ
ยังก็กล้ำกลืนฝืนทนต่อไป
ไม่ฉันไม่ทำ
จำนนกับความพ่ายแพ้
ไม่ฉันไม่แพ้
ก็แกมันคนน่าสมเพช
ไม่ ลืมตามาพบความเป็นจริงร่างกายก็เหมือนโดนช่วงชิงสูดดมเข้าไปถึงกลิ่นอายทุ่มดิ่งถึงใจและกาย ทั้งที่ยังมีความคิดผิดชอบชั่วดีแต่ศักดิ์ศรีสุดท้ายกับโดนย่ำยีศักดิ์ศรีและเป็นธุลี
ก็แค่ทำสัญญามอบตัวและวิญญาณที่พวกคุณแล้วซ้ำพวกมันจะได้ทรมา
ตอนที่ฉันไม่รู้สึกตัว
ก่อนจะสวมหน้ากากเข้าไป
ช่วยฉันจากโลกที่โหดร้ายอย่าปล่อยฉันแปดเปื้อนไปกว่านี้ ฝืนทนมาได้เพียงเท่านี้ก็มันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บ